สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าพากินเที่ยวนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาชมบรรยากาศนะคะ วอเตอร์มิลเขาใหญ่นะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ทักทายเพื่อนๆนะคะ ชมบรรยากาศ รีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทกับธรรมชาตินะคะ สบายดีจ้าทุกคน มาชมบรรยากาศวอเตอร์มิลนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ บรรยากาศดีพี่น้อง ร่มรื่นนะคะ ต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่สูง สดชื่นนะคะ ขนาดเดือนเมษาก็ถือว่าสดชื่นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยจ้า มีบ้านพักบ้านเช่าเป็นหลังๆนะคะ I am free I am free พี่ฟ้าสวัสดีจ้านะคะ ขอบคุณค่ะ I am free นะคะ วันนี้บรรยากาศดีๆ ก็เลยมาทักทายนะ ทักทายพี่น้องสบายดีทุกคนนะจ๊ะ เห็นขึ้นแดง <laughs> เห็นขึ้นแดง เห็นขึ้นแดงนี้ยังไงคะ คือเห็นขึ้นแดงไลฟ์สดใช่ไหม นานมากเลย วันนี้แบบอยู่บรรยากาศดีๆ ก็เลยมาชมบรรยากาศนะคะ ที่เขาใหญ่นะคะ น้องพาใช่ไหม อ๋อ น้องพา พาเองจ้านะคะ ก็ I am free เราก็ว่าผู้ใดดอ I am free นะคะ น้องพานี่เอง น้องพาเนี่ย น้องพาน่าจะเป็นตอนเย็นแล้วเนาะ บรรยากาศตอนเย็น น้องพานอร์เวย์เนาะ ช่องเก่าปิด แล้วทำไมอีกล่ะ น้องพาไม่ใช่น้องพาบริ น้องพานั่นไหม น้องพานอร์เวย์ไหม ปิดยังไงคะน้องพา ใช่น้องพานอร์เวย์ไหม ที่หรือว่าคนไหน อันนี้พี่ฟ้าไม่ได้เตรียมไม่ได้ทำไม่ได้เตรียมไมโครโฟนหรืออะไรนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันชัดเจนไหมวันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆเกือบจะ7 โมงนะคะ มาชมบรรยากาศ อ๋อพานอร์เวย์ปิดเมื่อไหร่ปิดเรื่องสาเหตุอะไรล่ะทำไมอ่ะน้องพาทำไมปิดช่องเก่าปิดเราปิดเองหรือยังไง เมื่อคืนเมื่อเรามาธุระนะคะ ที่โคราชนะคะ มาที่เขาใหญ่โคราชค่ะ เปิดช่องใหม่ ตายจริง เปิดช่องใหม่ เปิดเองปิดเองหรือเปล่าคะปิดเองจ้าทำไมอะน้องพาถามเหตุผลได้ไหมเป็นอะไรปิดเองพี่ฟ้ามาชมบรรยากาศมาแป๊บเดียวเองจ้ะไม่ได้มานานหรอกมา พอเห็นบรรยากาศดีๆครึ้มๆก็เลยมาชมบรรยากาศ ไม่ได้ใช้ชื่อพาแล้วใช่ไหมคะใช้ชื่อว่า I am free นี้ใช่ไหมบ่าวแอสสวัสดีจ้า อยากปิดเอง <laughs> น้องผานี่ก็สุดยอดเลยนะ อยากปิดเอง นี่ต้นไม้บ่าวแอสสวัสดีจ้าบ่าวแอสมื้อนี้มาเมื่อคืนนี่พากันมาธุระมาบรรยากาศมานอนอยู่เขาใหญ่นะจ้าก็เลยมาพักผ่อนนะคะ มาพักผ่อนที่วอเตอร์มิลนะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ มีเวลาว่างๆก็เลยไล่จักน้อยนึงนะจ๊ะไม่ได้เตรียมตัวจะเปลี่ยนชื่อพาเบียร์พาเพลินอ๋อพาเบียร์พาเพลินนะคะ สวัสดีทุกบ้านครับนะคะ มาฟังเสียงธรรมชาติของนกนะคะเนี่ยเสียงนกฉันกำลังทำความสะอาดแล้วก็จะเอาอาหารให้นกบ่าวแอดบ่าวแอดนี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยว่างเนาะในชีวิตไม่ค่อยว่างนะคะ นี่อาหารนกก็จะเอาอาหารให้นก สบายดีป่ะจ้าบ่าวแอดบ่าวแอดกำลังไปทำงานแน่นอนเลยเนาะจะรู้ว่าอาหารนก <laughs> จะรู้ว่าเขาให้อาหารนกนี่ นี่เอาอาหารไปให้นกแล้วนี่นี่ นี่ค่ะ นี่เอาอาหารให้นก นี่นะ คิดถึงโคราชบ้านเองเลยเนาะ แม่น่ารักมากเลยอะนกเขากินข้าว กินอาหาร อยู่เขาใหญ่อะน้องพา อยู่เขาใหญ่จ้า น้องพาเปิดช่องเองแล้วอย่าลืมไปคอมเมนต์ใต้ช่องพี่ฟ้าด้วยนะ แล้วถ้าเราติดต่อน้องพาทาง Facebook นี่น่าจะมีอยู่เนาะ นี่น่ารักน่ารักน่ารัก อ๋อรออีก7 วันถึงจะเปลี่ยนได้นะคะ แล้วถ้าเราปิดช่องเราเริ่มช่องใหม่เนี่ยเราต้องมี เปลี่ยนชื่อใช่ไหมเราก็จะมีซับมีคนติดตามอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ ฟังอยู่เด้อครับ <laughs> ว่าเป็นหยังจะบ่าวแอดบ่าวแอดภารกิจหลาย ตามสบายจ้ะบ่าวแอด คนขยันนะคะ คนขยันบ่าวแอด มันอาจจะเสียงไม่ชัดเพราะพี่ฟ้าไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะ ใช้มือถือนี่อย่างเดียวเลย ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพี่ฟ้าก็จะ เดี๋ยวพี่ฟ้าก็จะคือพี่ฟ้าไลฟ์แป๊บเดียวนิดเดียวเองค่ะ มาชมบรรยากาศโคราชบ้านน้องพาเองนะคะ บรรยากาศมันสวยไงคะ มันขนาดเดือนเมษานะคะ บรรยากาศมันสวยงามก็เลยแบบถ่ายให้ชมแล้วก็ค่อยแล้วก็ว่างอีกนิดนึงนะคะ ก็เลยทักทายนะคะ ทักทายท่านผู้ชมนะคะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะมาก็มาเยี่ยมมาพักผ่อนได้นะคะ มันร่มรื่นดี อันนี้เดือนเมษานะคะ ถือว่าบรรยากาศสุดยอดเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่การติดตามนะคะ เปิดช่องใหม่ก็ขอให้ปัง ๆ ดีกว่าเดิมนะน้องพาเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะที่แวะเข้ามา ขอบคุณบ่าวแอดจ้านะคะ งามงามมาชมบรรยากาศนะคะ นอนหลับสบายนะคะ ขอบคุณบ่าวแอดจ้า ขอบคุณน้องพานอร์เวย์นะคะ ช่องใหม่น้องพานอร์เวย์ I am free นะคะ จะเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่นะคะ รอติดตามนะคะ รอไปให้กำลังใจ ส่งกำลังใจกันนะคะ นับหนึ่งใหม่จ้ะ อ๋อ นับหนึ่งใหม่เลยเหรอ ปาดโธ่ ทำไมอย่างนั้นนะน้องพา เสียดายน่ะ เสียดายซับเรา เสียดายหลายๆอย่างเนาะ มันนับหนึ่งใหม่เดี๋ยวนี้มันจะยากหน่อย เราเปลี่ยนชื่อใหม่ เราถึงขั้นไม่เอาซับเลยเหรอน้องพา <laughs> เลิกสวนใหม่หมดจ้า อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร วันทุกคนทุก สามารถนับหนึ่งใหม่ได้เสมอนะคะ เหมือนพี่ฟ้าเคยเห็นแวบๆ เฟซบุ๊กน้องพาใช่ไหมนะคะ เดี๋ยวยังไงพี่ฟ้าจะลองเข้าไปดูในเฟซบุ๊กนะ บางทีเราอาจจะได้แบบคุยกันหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตอนนี้ซับ 40 เองจ้า อ๋อ มีซับตั้งเยอะเป็นหลักพันแล้วอะ น้องพาจ้า เดี๋ยวพี่ฟ้าจะต้องลงแล้วนะ ก็ขอให้แบบมีความสุขกับช่องใหม่เนาะ บางทีเราเบื่อของเก่า สิ่งที่เป็นของเก่าๆอะไรเงี้ย เรามาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะ แบบบางทีก็อาจจะแบบมีความสุขกับสิ่งที่เราทำเนาะ โอเค ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะ ยังไงพี่ฟ้าจะลองเข้าไปดูในเฟซของน้องๆนะ จะได้แบบมีการคุยกันมั่งนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอบคุณบ่าวแอด ขอบคุณน้องพานอร์เวย์ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย